ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เราก็จะมาตกเบ็ดใน Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.11.0 นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาตกเบ็ดให้ ท่านดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมาสอนวิธีตกเบ็ดด้วยนะ ทำอย่างนี้ ที่หนึ่งนะครับ จะเซิร์ฟ เข้าใหม่ เอ้า นี่นะครับบ่อ แสดงว่าเซิร์ฟนี้ยังไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเบ็ดตกปลาก่อน เมื่อกี้มันเบ็ดใช้ไม่ได้ แล้วทำไมทุ่นมันจมอะครับ นี่ครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ทำไมกันนะ โอเค ค่ะใช้ได้แล้วครับเนี่ย ผมต้องการลึกๆ ก็ หนึ่งนะครับ แบตจะหมดแล้วครับ โอเค ตาลีลูตาลาลา ตาลีลาตาลาลู ตาลีลูตาลาลา ตาลีลาตาลาลู ตูตูตาตาตีตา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 ตือตาตือตือ แล้วสักพักหนึ่งแล้วก็เราจะนับ10 วิกันเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคแล้วก็ยืนรอไปดูสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะมาเลย เราต้องอยู่เฉยๆนะครับ แป๊บหนึ่งครับ มันจะมีเสียง น้ำแล้วก็จะเป็นเม็ดฟองนะครับเม็ดฟอง นั่นก็คือปลานะครับปลาอยู่ใต้น้ำแล้วก็เม็ดฟอง ไล่เลี่ยมาเลย แล้วก็จะเป็นเสียงน้ำนั่นเพราะว่ามันงับแล้วนะครับ เป็นเสียงจุ่มเหมือนเราตกน้ำพอดีครับ แล้วนะครับ มาครับ ดึงเลยครับนี่ครับได้ปลาแล้วครับเนี่ย นี่ครับปลานะครับเนี่ย โอเครายการของผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ